สวัสดีครับ ได้เวลาของคลิปเวทมนต์คาถาที่แอดติดค้างทุกคนไว้ คลิปล่าสุดก็คือหมวด I เมื่อ 5 เดือนที่แล้ว ส่วนคลิปนี้จะเป็นการมัดรวมตัวอักษร JKL เลยนะครับ เพราะบางหมวดมีคาถาน้อยมาก รวมทีเดียว 3 หมวดไปเลย คลิปจะได้ไม่สั้นเกินไป แต่ก่อนที่จะไปดูว่าคาถาหมวด JKL มีคาถาอะไรบ้าง ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดก็ได้นะ Jelly Legs Curse คาถาขาปุยนุ่น Jelly Legs Curse จัดอยู่ในประเภทของคำสาป เปล่งเสียงว่า Locomotor Wibbly ผลของคาถาก็คือเสกใส่ขาของศัตรู มันจะทำให้ขาไร้เรี่ยวแรงอ่อนยวบเหมือนปุยนุ่น บางคนจะรู้สึกเหมือนขาของตัวเองกลายเป็นเจลลี่ ปี 1995 ก่อนภารกิจที่ 3 ของการประลองเวทไตรภาคี เฮอร์ไมโอนี่กับแฮร์รี่พยายามฝึกซ้อมคาถาต่างๆ มากมาย เพื่อใช้สำหรับการต่อสู้ในเขาวงกตซึ่งเฮอร์ไมโอนี่ได้เสกคาถาขาปุยนุ่นใส่แฮร์รี่ทำเอาแฮร์รี่เดินโซเซไปรอบห้องอยู่นาน 10 นาที กว่าที่เธอจะหาคาถามาหักล้างได้ Knee Reversal Hex คำแช่งพลิกเข่า Knee Reversal Hex จัดอยู่ในประเภทของคำแช่ง ไม่มีคำร่ายที่ชัดเจน ผลของคำแช่งก็คือ เสกใส่หัวเข่าของศัตรูที่ปกติจะอยู่ด้านหน้า หัวเข่าจะหมุนและพลิกไปอยู่ด้านหลัง ซึ่งจะทำให้การเคลื่อนไหวของร่างกายผิดปกติทั้งหมด คำแช่งพลิกเข่าถูกใช้ครั้งแรกในปี 1100 โดยแม่มดเกอร์ตีเคดเดิล เธอเสกคำแช่งนี้ใส่หัวเข่าของพ่อมดคนหนึ่งที่กำลังเล่นควิดดิชอยู่อีกฝั่งของหนองน้ำควิดดิช เธอไม่พอใจที่พ่อมดคนนั้นทำลูกบอลตกลงมาใส่แปลงกระหล่ำปลีของเธอ ลาคนัมอินฟลามาเลคาถาจุดลูกไฟ ลาคนัมอินฟลามาเลจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าลาคนัมอินฟลามาเล ผลของคาถาก็คือสร้างลูกไฟขึ้นมาจากปลายไม้กายสิทธิ์ เฮอร์ไมโอนี่เคยใช้คาถานี้เสกใส่เสื้อคลุมของสเนปเพื่อขัดจังหวะไม่ให้สเนปร่ายคำแช่งใส่ไม้กวาดนิมบัส 2000 ของแฮร์รี่ตอนแข่งขันควิดดิช ถึงแม้จะเป็นความเข้าใจผิด แต่ผลลัพธ์กลับดีเกินคาด เมื่อเสื้อคลุมของสเนปติดไฟ ความโกลาหลนั้นทำให้คนร้ายตัวจริงอย่างควีเรลเบือนสายตาไปจากแฮร์รี่
Lacanum Inflammare.
แลงล็อก แลงล็อกจัดอยู่ในประเภทของคำแช่ง เปล่งเสียงว่าแลงล็อก ผลของคำแช่งก็คือเสกใส่ลิ้นของศัตรู มันจะทำให้ลิ้นของศัตรูติดกับเพดานปาก ทำให้พวกเขาพูดไม่ได้นานหลายนาที หรืออาจจะเป็นชั่วโมง คำแช่งนี้ใช้ได้กับมนุษย์หรือแม้กระทั่งผี นอกจากจะเอาไว้ใช้แกล้งคน มันยังมีประโยชน์ในยามคับขัน อย่างเช่นป้องกันไม่ให้คู่ต่อสู้ร่ายคาถา คำแช่งแลงล็อกถูกประดิษฐ์คิดค้นโดยสเนปในปี 1996 แฮร์รี่ค้นพบคำแช่งนี้ในหนังสือตำราปรุงยาขั้นสูง เขาได้ใช้คำแช่งนี้กับอากัสฟิลช์จนได้รับเสียงปรบมือชื่นชมจากเพื่อนๆกันยกใหญ่ อีกครั้งคือตอนที่พีฟส์ผีโพโตไกส์จอมป่วนส่งเสียงหนวกหูยั่วยุน่ารำคาญ แฮร์รี่ก็ใช้คำแช่งแลงล็อกเสกใส่ มันโกรธจนยกนิ้วกลางให้แฮร์รี่ มือปิดปากไว้ แล้วก็บินหวือจากไป แน่นอนว่ามีคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับคำแช่งนี้นั่นก็คือเฮอร์ไมโอนี่ Leek Jinx Leek Jinx จัดอยู่ในประเภทของคำแช่ง ไม่มีคำร่ายที่ชัดเจน ผลของคำแช่งก็คือเสกใส่ศัตรูทำให้มีต้นหอมงอกออกมาจากหู ปี 1995 ก่อนควิดดิชนัดชิงแชมป์ระหว่างกริฟฟินดอร์กับสลิธีริน แน่นอนว่าเกมนัดนี้สร้างความตึงเครียดอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จนทำให้บ้านทั้งสองหลังมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน 2-3 ครั้งบนทางเดิน ระหว่างนักเรียนปี 4 บ้านกริฟฟินดอร์กับนักเรียนปี 6 บ้านสลิธีริน เหตุการณ์รุนแรงและลงเอยที่ห้องพยาบาลด้วยอาการที่มีต้นหอมงอกออกมาจากหู เลวิคอพัส คำแช่งห้อยหัว เลวิคอพัส จัดอยู่ในประเภทของคำแช่ง เปล่งเสียงว่าเลวิคอพัส ผลของคำแช่งก็คือทำให้เหยื่อห้อยกลับหัวอยู่กลางอากาศ ราวกับว่ามีตะขอที่มองไม่เห็นเกี่ยวข้อเท้าไว้ เซเวอรัส สเนปเป็นคนประดิษฐ์คิดค้นคำสาปนี้ เขาเขียนลงไปที่ขอบหนังสือตำราปรุงยาขั้นสูงว่าเลวิคอพัส วงเล็บ รอสอ ซึ่งหมายถึงไร้เสียง โดยคาถานี้จะมีประสิทธิภาพสูงที่สุดถ้าร่ายแบบไร้เสียง คาถาเลวิคอพัสได้รับความนิยมในหมู่นักเรียนอย่างมาก แต่ก็ไม่มีใครรู้มาก่อนเลยว่าคาถานี้คิดค้นโดยสเนป เจมส์ พอตเตอร์เคยใช้คำสาปนี้เสกใส่เจ้าของคาถา อย่างที่เห็นในความทรงจำอันเลวร้ายของสเนป แฮร์รี่เคยบังเอิญเสกใส่รอนที่หอนอนบ้านกริฟฟินดอร์ เฮอร์ไมโอนี่เคยใช้คาถานี้ที่ห้องนิรภัยของมาดามเลสแตรง เธอเสกให้แฮร์รี่ห้อยหัวลอยขึ้นกลางอากาศ เพื่อให้เขาใช้ดาบกริฟฟินดอร์เกี่ยวถ้วยของเฮลกาฮัฟเฟิลพัฟหรือแม้แต่โวลเดอมอร์ก็เคยใช้คาถานี้เสกใส่ช่างทำไม้กายสิทธิ์เกรโกโลวิช เพื่อทรมานให้เขาเปิดปากบอกความจริงเรื่องของไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ ก่อนที่จะสังหารเขาในท้ายที่สุด ลิเบราคอพัส ลิเบราคอพัสจัดอยู่ในประเภทของคาถาต่อต้านคำสาปใช้ในการต่อต้านคาถาเลวิคอพัสโดยตรง ผลของมันก็คือทำให้ผู้ที่ถูกแขวนลอยกลับหัวอยู่กลางอากาศตกลงมาสู่พื้น แน่นอนว่าคาถานี้เซเวรัส สเนปเป็นผู้คิดค้น เขาเขียนวัดไว้ในหนังสือตำราปรุงยาขั้นสูงอยู่ใต้คาถาเลวิคอพัส ตอนที่แฮร์รี่ทดลองใช้คาถาเลวิคอพัสโดยบังเอิญกับรอน เขาก็รีบใช้คาถาต่อต้านนี้กับรอนในทันทีเจมส์ พอตเตอร์ก็เคยใช้คาถาต่อต้านกับสเนปหลังจากที่ลิลลี่ เอเวนขอร้องให้เจมส์ถอนคำสาปและหยุดแกล้งสเนปสักที และแฮร์รี่ก็ได้ใช้คาถาต่อต้านนี้อีกครั้งในห้องนิรภัยของเบลทริกซ์ Legilimens คาถาพินิจใจ Legilimens จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า Legilimens ผลของคาถาก็คือ ผู้ร่ายสามารถล้วงเข้าไปในจิตใจของเหยื่อทำให้เห็นความทรงจำ ความคิดและอารมณ์ของเหยื่อ ในโลกเวทมนต์มีผู้ชำนาญการใช้คาถาพินิจใจน้อยมาก เท่าที่มีการบันทึกไว้ก็จะมีลอร์ดโวลเดอมอร์เขาอาจเป็นเพียงคนเดียวที่มีพลังในการใช้คาถาพินิจใจ โดยที่ไม่ต้องเปล่งเสียง และไม่ต้องใช้ไม้กายสิทธิ์ เหมือนอย่างที่เขาสามารถล้วงเข้าไปในจิตใจของแฮร์รี่ได้ แถมยังสร้างภาพนิมิตขึ้นมาใหม่ได้อีกด้วย อัลบัส ดัมเบิลดอร์ก็เป็นอีกคนที่สามารถใช้คาถาพินิจใจได้อย่างชำนาญ เขาเคยพินิจใจครีเชอร์เพื่อล้วงความจริงเกี่ยวกับแผนการที่ครีเชอร์โกหกเรื่องซีเรียสกับแฮร์รี่ สเนปก็สามารถใช้คาถาพินิจใจ เขาใช้คาถานี้กับแฮร์รี่ และสอนให้แฮร์รี่ต่อต้านคาถานี้ด้วยการสกัดใจตามคำสั่งของดัมเบิลดอร์ และอีกคนก็คือควินนี่โกลสตีน ซึ่งสำหรับควินนี่จะแตกต่างจากคนอื่นตรงที่ เธอเป็น Legilimens โดยกำเนิด เธอสามารถพินิจใจ อ่านใจ และล้วงความลับผู้อื่น โดยที่ไม่ต้องเรียนรู้และฝึกฝน
Legilimens.
Locomotor Locomotor จัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่า Locomotor ผลของคาถาก็คือ ชี้ไม้กายสิทธิ์ไปที่สิ่งของที่ต้องการ พร้อมกับเอ่ยชื่อวัตถุนั้น คาถาจะทำให้วัตถุที่เอ่ยชื่อลอยขึ้นกลางอากาศ และเคลื่อนไปรอบๆ ตามเจตนาและไม้กายสิทธิ์ของผู้ร่าย เหมาะมากสำหรับคนที่ไม่ชอบยกของหนัก นิมฟาดอร่าทองส์เคยใช้คาถานี้กับหีบเสื้อผ้าของแฮร์รี่ ตอนที่เธอกับกองระวังหน้ามารับตัวแฮร์รี่ที่บ้านเดอร์สลีย์ศาสตราจารย์ฟริตวิกเคยใช้คาถานี้ยกหีบของศาสตราจารย์ทีรอนี่กลับไปยังหอนอนของเธอ ในเหตุการณ์ที่เธอเกือบถูกไล่ออกจากฮอกวอตส์โดยอัมบริดจ์และทีน่าโกลสตีนเคยใช้คาถานี้เพื่อจัดโต๊ะมื้อเย็นกับน้องสาวควินนี่ นิวสคามันเดอร์ และเจคอบโควาสกี้ Locomotor Mortis คำสาปผูกขา Locomotor Mortis จัดอยู่ในประเภทของคำสาปเปล่งเสียงว่า Locomotor Mortis ผลของคำสาปก็คือ เสกใส่ขาของเหยื่อ มันจะทำให้ขาทั้งสองข้างติดกัน เหมือนโดนเชือกล่องหนผูกมัดไว้ เดรโกมัลฟอยเคยใช้คำสาปนี้เสกใส่ขาของเนวิลลองบัตทอม เขาเจอเนวิลที่ทางเดิน แล้วต้องการฝึกซ้อมคำสาปนี้อยู่พอดี คำสาปผูกขาทำให้เนวิลต้องกระโดดสองขาเหมือนกระต่ายตลอดทาง มาจนถึงหอคอยกริฟฟินดอร์ จากนั้นเฮอร์ไมโอนี่ก็ช่วยเขาด้วยการร่ายมนต์แก้คำสาป แฮร์รี่เคยพยายามใช้คำสาปนี้กับเดรโกแบบไม่เปล่งเสียงในห้องน้ำชาย แต่คำสาปพลาดเป้าเฉียดหลังหูเดรโกไปนิดเดียว
Leg locker curse? Malfoy.
ลูมอส ลูมอสจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าลูมอส ผลของคาถาก็คือ สร้างแสงสว่างจากปลายไม้กายสิทธิ์ คาถาลูมอสถูกคิดค้นและประดิษฐ์ขึ้นมาในช่วงศตวรรษที่ 18 มันถูกใช้อย่างแพร่หลาย และเป็นคาถาพื้นฐานในโลกเวทมนต์พ่อมดแม่มดแทบจะทุกคนสามารถใช้คาถานี้ได้อย่างง่ายดายส่วนใหญ่เวลาร่ายคาถานี้จะต้องเปล่งเสียง แต่ถ้าหากมีความชำนาญและมีพลังมากพอ ก็ไม่จำเป็นต้องเปล่งเสียงก็ได้ ส่วนคาถาที่ใช้ดับแสงสว่างจากคาถาลูมอสก็คือคาถาน็อกซ์
Lumos.
ลูมอสแม็กซิมา ลูมอสแม็กซิมาจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าลูมอสแม็กซิมาผลของคาถาก็คือสร้างแสงสว่างจากปลายไม้กายสิทธิ์คล้ายกับคาถาลูมอส แต่แสงสว่างจากคาถานี้จะมีความสว่างที่มากกว่าคาถาลูมอสธรรมดาหลายเท่า อีกทั้งยังสามารถเสกแสงสว่างนั้นให้กลายเป็นลูกกลม ที่เคลื่อนที่ไปตามจุดหมายที่เราต้องการได้ด้วย เหมาะมากที่จะใช้ในสถานที่ที่ใหญ่โต กว้างขวางและมืดสนิทคาถาลูมอสแม็กซิมาไม่มีในหนังสือนะครับ โดยผู้สร้างได้เติมคำว่าแม็กซิมาเข้ามาให้แตกต่างกับคาถาลูมอสธรรมดา และปรากฏขึ้นครั้งแรกในภาพยนตร์ภาคนักโทษแห่งอัสคาบัน แฮร์รี่เคยใช้คาถานี้ตอนที่เขาพยายามเสกแสงสว่างเพื่ออ่านตำราประวัติศาสตร์เวทมนต์ของบาทิลดาแบ็กช็อต จากนั้นในปี 1997 แฮร์รี่กับดัมเบิลดอร์ก็ได้ใช้คาถานี้อีกครั้งในถ้ำกับภารกิจตามล่าล็อกเก็ต ลูมอสโซเลม ลูมอสโซเลมจัดอยู่ในประเภทของคาถา เปล่งเสียงว่าลูมอสโซเลม ผลของคาถาก็คือสร้างแสงสว่างจากปลายไม้กายสิทธิ์ แต่แสงนั้นจะเป็นแสงสว่างที่มีพลังใกล้เคียงกับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ ไม่ใช่แสงสว่างธรรมดาที่ได้จากคาถาลูมอส คาถาลูมอสโซเลมถูกใช้ครั้งแรกและครั้งเดียวในเหตุการณ์ฝ่าด่านปกป้องศิลาอาถรรพ์เฮอร์ไมโอนี่เสกคาถานี้อย่างชำนาญเพื่อช่วยให้รอนหลุดพ้นจากปีศาจจำศีลที่พยายามบีบรัดร่างกายของเขาคาถาลูมอสโซเลมไม่มีในหนังสือนะครับ มันถูกสร้างขึ้นเพื่อภาพยนตร์ภาคศิลาอาถรรพ์เท่านั้น
Lumos Solem!
และทั้งหมดนี้ก็คือเวทมนต์คาถาหมวด J K และ L ครับ หมวดต่อไปจะเป็นหมวด M ฝากติดตามด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน หรือจะกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดและบ่นหนังอีกทางก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว แล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ